สนับสนุนโดยกรมการท่องเที่ยวกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา
ตอนนี้ขับมาที่โฮมสเตย์แล้วแล้วก็กินข้าวเรียบร้อยนะครับ อิ่ม ก็อิ่มแล้วก็ต้อง เที่ยวใช่ไหมครับ พี่บัวครับแถวนี้มีอะไรที่น่าเที่ยวเที่ยวอะไรมีไหมครับ
ครับอ่าสวยสวย อ่า
สวยๆเอ๊ะสาวหรือเปล่าครับ
ทรัพยากรของธรรมชาตินะครับ
อ่าทรัพยาก อ่าทรัพยากรของธรรมชาติ โอเค
คือถ้ำครับถ้ำที่เราจะไปเนี่ยคือ
อืม
ขึ้นชื่อว่าถ้ำปะการังนะครับ
ปะการังก็คืออยู่ในทะเลดีครับ
ก็ใช่ครับ
น่าสนใจนะครับ
เดี๋ยวถ้าไม่เชื่อไปดูกัน
ไปไปไปกัน
ไปเห็นกับตานะครับ
ไปกันดีกว่าไปกัน
โอเคครับ ตอนนี้ผมจะให้อุปกรณ์สำคัญนะครับ
โอเค หรือว่าไฟธรรมชาติใช้ได้ไหมครับ ตอนนี้วันนี้มันชาร์จไม่พอ
ครับ
อ๋อมันแดดแรงเดียว
เพราะแสงสว่างมันยังไม่พอ
เออ
มันต้องใช้ของผมเนี่ยครับ
อ่ะ โอเคมันเป็นบอกว่ามันไฟธรรมชาติมันใช้ไม่ได้วันนี้พอดีผมลืมชาร์จไว้ก็เลยต้องใช้นี้แทน
อันนี้คือ หินค้องนะครับ
หินค้อน
ครับของธรรมชาติ
ครับผม
ถ้าเอาหินเอาอะไรมาเคาะเนี่ยมันไม่ได้นะครับเพราะมันจะเป็นหินปูน
อืม ครับผม
เพราะเอามือเนี่ยมาเคาะเบาๆเนี่ยสามารถเคาะได้นะครับผมจะเคาะให้เป็นดนตรีนะครับ
ครับ ครับผมโอ้เสียงไพเราะ โอ้โหนี่นะครับเป็นเป็นดนตรีเป็นธรรมชาติจริงๆนะครับมันเป็นเสียงออกมาไพเราะมากนะครับ สวยนะ
ครับ
โอ้เดี๋ยวผมลองที่ดูดีกว่า
ครับครับครับ
เอาไปเบาๆใช่ไหมครับ
นี่ครับร้องเพลงด้วย
โดโดเรมีเรมีฟาโซ
ดนตรีนั้นคือชีวิต จังหวะคอยลิขิตให้ชีวิตก้าวไป แสงสีที่สวยสดใส นั้นเป็นจิตใจที่สดใสเสรี เสียงตบมือคือกำลังใจ ให้ต่อสู้ไป อย่าได้ถอยหนี ความภาคภูมิใจที่มีเกียรติยศศักดิ์ศรีจากพวงมาลัย
มีสีขาวด้วยที่งู
เนี่ยถ้ามาเองเนี่ยถ้าไม่มีคนพูดคนคอยดูเนี่ยมาเขียนแถวนี้เนี่ย่
อานี่ไม่ดีเลย
เป็นภาพที่ไม่สวยใช่
อืมแต่มันโอ้โห
หมาป่าใช่ไหม
ไม่ไม่อันนี้ดราก้อน
อ่า
เป็นมงคล
อ่า
แล้วก็หมา
เออนั่นน่ะ
อ้าวเหมือนภาษาญี่ปุ่นอ่ะ
เออญี่ปุ่นนั่นแหละน่าจะมาเขียนเนี่ย
ไอ้ยา
หมา
ใครเขียนเป็นแบบนี้อ่ะอย่าให้เห็นตัวนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโดนนะเนี่ยほんま何しとんねんお前。こんなとこに書いたらあかんやろがお前。恥ずかしいと思えへんのか。なんでやねんお前。俺が恥ずかしいやんけ。怒るでしかし、俺怒るでしかし、怒るでしかし。
รักกัน ตะวันแจง
ไม่เชื่อผมไหมครับ
ว่า
ว่ามันมีปะการังเชื่อผมไหม
มีปะการังใช่ไหมครับ
ครับถ้าไม่เชื่อผมลองเดินไปดูแค่เนี้ย
เออใช่เหรอ
จะเห็นนะครับ
จริงเหรอ
ครับจริงครับเนี่ยเนี่ยลองเห็นไหมครับเนี่ย
เดี๋ยวดูก่อนดูก่อน โอ้
เนี่ยครับ
แบบโอ้โหละเอียดมาก
ถ้าออกมายังสีดำๆอยู่นี่ยังไม่แก่นะครับถ้าออกเป็นสีขาวนี่มันบานละ
ครับ อืม
บานแล้วก็ถ้ามันแก่จัดมันก็ร่วง
อืม
ถ้ามันร่วงลงมาเนี่ยจะเป็นหินปูนแบบนี้นะครับ
ครับ
เนี่ยเห็นไหม เชื่อหรือยังครับ
เชื่อแล้วครับเดี๋ยวผมไหวครับ ผมนี้ผมอยู่ในทะเลเหรอครับ
กำลังว่ายน้ำ
ว้าว พอผมความรู้สึกที่บ้านเมลานานะครับ ผมไม่น่าเชื่อเป็นหมู่บ้านเล็กแต่มีอะไรกิจกรรมมีอะไรที่จะประทับใจมากจะเยอะมากดูแลเอ็นดูดีมากยาสือทำนี่นายไปไปไปก็พาไปทุกสิ่งทุกอย่างผมก็รู้สึกเป็นความประทับใจมาก ความประทับใจมากก็คือเป็น คน ของไทยใหญ่นะครับ ก็ผมจะแนะนำเป็นผู้ชมทุกท่านว่าถ้ารู้สึกว่าชีวิตวุ่นวายหรือว่าเครียด ยังไงก็ต้องมาที่ บ้านเมนานานะครับ ตรงนี้เนี่ยเป็นเข้ามาพบ โลกอีกด้านหนึ่งมันเป็นเงียบสงบมาก ก็ฟังดูแบบ เห็นไหมมันเป็นเสียงนกเสียงลมพัดผ่านแบบชีวิตเป็นช้าลงแล้วก็ รู้สึกเป็น อยู่กับตัวเองแล้วก็ดูตัวเองได้นะครับ โอเคนะครับ ผู้ชมทุกท่านนะครับ เดี๋ยวเป็นครั้งนี้ผมก็ จบทริปที่แม่ฮ่องสอนแล้วนะครับ มันเป็นสนุกมากด้วยแล้วก็ขอบคุณมากที่จะผู้ชมทุกท่านดูผมด้วย แล้วก็ครั้งหน้าผมก็ไม่รู้ว่าต่อไปนี้ก็ไม่รู้ว่าจะไปที่ไหนแต่ยังไงก็ต่อไปนี้ก็ ฝากมาฝากตัวด้วยนะครับ ผมก็ต้องกลับไปกรุงเทพนะครับสวัสดีครับ
สนับสนุนโดยกรมการท่องเที่ยวกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา ปตทพลังที่ยั่งยืน
สวัสดีที่รักจำใจเอ่ยลา อย่างอาวรณ์ สวัสดีที่รัก ขอลาก่อนอย่าด่วนร้อนใจ จากกันครั้งนี้ ลาด้วยดี คงต้องมีวันพบกันใหม่ ใจฉันยังมอบให้ฝากไว้กับเธอ สวัสดีที่รัก